บีสโลบา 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 ร้านกาแฟเล็กๆแต่คุณภาพ ระดับใหญ่ๆของลูกหลานชาวภูเก็ตเด็กปุนเต กาแฟ อร่อย ราคาเป็นกันเอง สถานที่โอโถงนั่งสบาย วันนี้นึกถึงการดื่มกาแฟนึกถึงบีสโลบา ช่วยบอกต่อๆกันด้วยนะครับบีสโลบา อยู่ถนนรัชดาตรงข้ามโรงแรมถาวรเก่าครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็มี โทรศัพท์หนึ่งสายที่จะพูดคุยกับ หมอเก๋ของผมคุณนาตยาอักษรเพียร ซึ่งก็อยู่ เป็นหัวหน้าเขาเรียกว่า หัวหน้างานควบคุมโรคระบาดกองแพทย์เทศบาลนครภูเก็ต แล้วก็ตั้งแต่โควิดรอบสามมานี่แกไม่ได้ ไม่ได้พักผ่อนเลยทีมทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นหมอเปิ้ล แล้วก็ หมอปูทุกๆคนนะครับ ก็ได้ดูนี่ หมอเก๋นี่แกทั้ง ทั้งเหนื่อยทั้งเหนื่อยกายเหนื่อยใจเพราะต้อง ทำงานความคิดให้กับผู้ป่วยด้วย ผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงด้วยบางทีก็แลกไม่รู้เรื่องก็ต้องยิ้มซึ่งเดียว ยิ้มน้ำตาปรัดในนี่ <laughs> ตอนนี้อยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าฟังเสียงก็รู้ว่าเหนื่อยมากนะครับเสียงแหบเสียงแห้ง
เสียงแหง
อืมปันปลื้อบ้าง
ค่ะแต่ว่ายังไม่เป็นที่ตรวจอะไรยังไม่ได้เป็นที่ค่ะ
อ๋อไม่ได้เป็นที่นะครับเอาเป็นว่าแห้งเพราะเหนื่อยแห้งเพราะเหนื่อยนะครับ
ค่ะยังไม่เป็น นอนน่าจะนอนน้อยค่ะเลยเสียงแหบ
ครับ ตอนนี้ไม่ได้นอนบ้านใช่ไหมครับ
นอนที่บ้านค่ะ
อ๋ออ๋อคิดว่าคิดว่า
แต่ว่ากลับดึกกลับดึกทุกวันคืนค่ะ
คิดว่า อ๋อคิดว่าทุกกับกักตัวในสถานที่สถานที่หนึ่งสำหรับบุคลากรทางการแพทย์แต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นที่ใช่ไหม
อ๋อไม่ขนาดนั้นค่ะใช่ค่ะค่ะ
อ๋อครับครับ ในขณะที่คุยกันตอนนี้นี่ครับเอ่อหมอเก๋อยู่อยู่จุดไหนครับตอนนี้ในภูเก็ต
ตอนนี้อยู่ในชุมชนของเทศบาลภูเก็ตค่ะ ชุมชนแห่งหนึ่งค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
ก็มีประชากรมากพอควรค่ะ
ครับ
แล้วก็ลืมพบผู้ป่วยหลายคน
โอ
กำลังเอ่อติดตามผู้ที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วยไปกักตัว
้ อืมอืม
แล้วก็วางแผนที่จะมีการตรวจให้กับชุมชนค่ะ
ครับ ครับ ตอนนี้ในส่วนของในในเขตเทศบาลนี่ถ้าเราเจอเคสกรณีผู้ป่วยหรือว่าผู้เสี่ยงสูงหรือว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยแหละครับ ของเราเนี่ยเราจะต้องส่งไปไหนก่อนครับกระบวนการของมัน
อ๋อ เอ่อมันจะแยกเป็นไล่อันไล่ท้วนนะคะ ในกรณีที่เป็นผู้ป่วยแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ทางโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลที่คนไข้ใช้สิทธิ์รักษาอยู่เนี่ยค่ะ
อืม
เขาจะเป็นคนติดต่อคนไข้เพื่อเข้าเรียกรับเข้าเข้ารับการรักษานะคะ
อืม
ก็จะมีไล่แห้ง
ครับ
ก็จะมีทางในโรงพยาบาลเอง
ครับ
ทางโรงพยาบาลสนาม
อืม
แล้วก็โรงแรมที่เป็นโรงพยาบาลค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่า ซี ไอ ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น ซี ไอ ของเอ่อชาวต่างประเทศพม่าก็มีค่ะ
อืมครับ
จะมีไล่แบบไล่ส่วนเลยทีเดียวค่ะ เพื่อรองรับนะคะ
ครับ
ถ้าว่าเพียงพอไหมก็เพียงพอนะคะ เพียงแต่ว่าปริมาณคนไข้มันมากกว่าที่เราจะติดต่อได้ครบทุกคนในละวันแต่ละวันรอนิดนึงค่ะ
อืม ครับ อืมครับ
ค่ะ
อืม
อืม
เออปันปัน
ค่ะในส่วนของ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลย
อันนั้นสำหรับคนไข้ค่ะอันนี้สำหรับคนที่ต้องคนที่ยังไม่เป็นผู้ป่วย
ครับ
อันนี้เป็นหน้าที่ของพื้นที่หน้าที่ของท้องถิ่น
อืม ครับ
ของอนามัยในพื้นที่
ครับ
ค่ะที่จะต้องติดตามให้ความรู้ในการแยกกักตัว
ครับ
สำคัญกว่าการได้ตรวจแยงมูกเนี่ยค่ะ คือการได้แยกกักตัว
อืม ครับ
ออกจากคนอื่นๆค่ะ
ครับ
เพราะว่าการแยกกักตัวเนี่ยมีความสำคัญในการหยุดการระบาดของโรคได้
อ๋อครับ
ค่ะ เพราะถ้าถ้าเราแค่ตรวจวันนี้เราไม่ติด แต่ยังมีโอกาสในอีกสิบสี่วันข้างหน้าที่เราห่วงสิบสี่วันที่เรากำหนดให้เขากักตัวเนี่ยค่ะ
อืม
มันอาจจะขึ้นมาเป็นผลบวกวันไหนก็ได้
โอ้นั่นน่ะถึงได้มาขึ้นมา
เราอาจวันนั้นที่เราตรวจวันแรกอาจจะ
ครับ
มีเชื้อนิดเดียวเลยอย่างตรวจไม่พบ
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นการแยกกักนี่สำคัญเพราะการแยกกักเนี่ยคนก็ต้องแยกไปพัก
ก็ อืม
ในที่ที่รัฐบาลจัดจัดจัดไว้ให้ก็จะเป็นโรงแรมที่กักตัวค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ต้องให้ความร่วมมือนะ
ซึ่งก็จะเอ่อค่ะ โรงแรมที่กักตัวก็ท้องถิ่นต่างๆก็จัดให้มีขึ้นมาค่ะ
ครับ
แล้วก็ของส่วนของเอ่อแต่ละที่ก็จะมีค่ะ แล้วก็ดูแลคนประชากรของจังหวัดที่เป็นผู้สัมผัสให้ได้กักตัวแยกออกมาจากทุกๆคน
อืม
ให้ได้หยุดงานจริงๆค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ได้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 รับการตรวจภายในโรงแรมนั้นเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
จนครบยืนยันว่าปลอดภัย
ครับ
กลับมาอยู่บ้านกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมค่ะ
โอ้เลยครับนี่ถึงมันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งหมอเก๋มันหมายถึงว่าสมมติว่าเอ่อแม่เขาเสี่ยงสูงลูกสองสมมติเขามีลูกสองคนสัมผัสเอ่ออยู่ใกล้ชิดกับแม่ทุกวันพออยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ยถึงเวเวลาเราต้องพาไปกักตัวเนี่ยต้องพาไปทางสามคนใช่ไหมปานนั้นไหม
ค่ะ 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 เอ่อจริงๆนะคะ เรากักตัวเฉพาะกลุ่มที่เสี่ยงสูงค่ะ
อืม
เวลาเราดูโอกาสสัมผัสนะคะ
ครับ
คนที่อยู่บ้านเดียวกัน เราจะประเมินว่าเสี่ยงสูง
อืม
กินข้าวด้วยกัน ก็จะเป็นเสี่ยงสูงคุยกันไม่ใส่หน้ากากอนามัยประเมินเป็นเสี่ยงสูงอันนี้โดยประมาณนะคะแต่จริงๆมันมีรายละเอียด
ครับ อืม ครับ อืม
ในคนที่เสี่ยงสูงเนี่ยเขายังไม่ใช่ผู้ป่วยนะคะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นคนที่มาสัมผัสคนเสี่ยงสูงเนี่ย ก็ยังไม่ใช่คนที่ยังต้องกักตัวเพียงแต่ให้เฝ้าระวังอาการไว้เท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะ
อืม
ให้ระวังไว้เท่านั้นเองค่ะแต่ไม่ต้องกักตัวที่
อืม
เมื่อที่พี่หน่วยถามก็คือแม่เนี่ยเสี่ยงสูงไม่ใช่ผู้ป่วยถูกไหมคะ
อืม ใช่ครับ
แม่ไม่ใช่ผู้ป่วย ลูกเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นลูกอยู่ในบ้านมีโอกาสสัมผัสกับคนเสี่ยงสูง
อืม
ถ้าผลตรวจของแม่เป็นลบลูกก็ยังไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ยังไม่ต้องกักตัวค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
อืมก็ดีนะ เอ่อทำกลางการปฏิบัติงานนี้ผี
รายละเอียดมันมา
ครับผีจะผีติดตามทีมงานของหมอเก๋มาโดยตลอดแล้วครับให้กำลังใจลึกๆมาโดยตลอด
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ตึงที่ตึง ตึงที่นี่ก็อีท่ามาแล้วไปเนี่ยมันเจอเจอปัญหาได้มากมายนะครับ
โอ้มีทุกรูปแบบค่ะ
ครับ
เพราะว่าคนเนี่ยพอต้องเปลี่ยนแปลงจากวิถีชีวิตปกติเนี่ยบางคนก็รับไม่ได้
อืม
บางคนก็มีความจำเป็นบางคนก็มีอีโก้
ครับ
มีความอะไรอะไรของตัวเองมาค่ะ
โอ้ครับ
การที่จะยอมรับกติกาว่าฉันต้องไปกักตัวเลยเนี่ย ก็มีมันทุกคนไม่ได้อย่างนั้นค่ะ
อืม
ค่ะซึ่งอันนี้พอไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ทำได้อย่างนั้นเนี่ยบางคนก็แสดงมาในรูปแบบของความก้าวร้าว
ครับ โอ้
ไม่พอใจต่อต้าน
ครับ อืม
รุนแรง มีหลายมีหลายแบบค่ะ
เออ ให้ดูแล้วนะครับ
เราก็ชี้แจงด้วยหลักการและเหตุผลที่เรามี
อืม ครับ
ตามความจำเป็น ค่ะ
อืม
จริงๆไม่ใช่ยากพาใครไปค้าค่ะแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นเราก็เราไม่มาที่บ้านฉันไม่มา
อืม
เอ่อให้คำแนะนำอะไรถ้าไม่จำเป็นเราเรามีเวลาไม่พอที่จะไปทุกบ้านแน่นอน
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจำเป็นแล้วเราไม่ให้ความรู้เราไม่ยอมแยกกัก เราปล่อยให้จนติดกันอยู่ในบ้านเท่ากับเราไม่ถูกเราผิด
อืม
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ <laughs>
ไอ้ไอ้นั่นไอ้ไอ้นั่นคือส่วนหนึ่งนะแต่เห็นบางที่
ใช่ค่ะ
มันแน่นอนนะครับในสังคมในบางทีมันเดี๋ยวมามาเดี๋ยวหยิกคบมั่งอะไรมั่งอันนี้มีไหมครับท่านจริง
<laughs> ก็มีค่ะบางบ้านก็มีไม่มันไม่ได้สะดวกไปทุกทีนะคะบ้านคนที่เป็นน่ะก็ไม่ใช่บ้านผู้มีอันจะกินอย่างเดียว
ๆอืมอืม อืม ครับ
บางบ้านก็อยู่ในซอกในซอย
อืม
มีม้า
อืม
มีทางเดินที่เต็มไปด้วยน้ำ
<laughs> เห็นดูแล้ว
<laughs> มีทุกแบบค่ะทุกแบบค่ะแต่เรามีหน้าที่ว่าต้องไปถึงเขา
เออ ครับ อืม
ให้คำแนะนำตามสิ่งที่เขาควรจะเป็น
อืม
ค่ะ
ครับ
เราทำหน้าที่ของเราก็ได้สำเร็จเรียบร้อยก็โอเคค่ะ
ครับ ครับครับเออที่ที่ที่ถ้าปันนี้ไม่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 ใจว่ามีเหตุผลอะไรต้องการที่จะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยเขาได้เห็นภาพว่าการทำงานของทีมของแพทย์เทศบาลนครภูเก็ตเนี่ย
ค่ะ
ทีมหมอเก๋เนี่ยทั้งเหนื่อยเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะครับเดี๋ยวคนมั่งอ่ะถึงไปซัดเลียงเหล่ามาแล้วนะครับอืม
ค่ะ บางวันร้อนบางวันฝนตก
อืมก็ว่ากันไป เอ้ยเอาเห็นใจกำลังใจมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนบ้างไหมครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะก็อยากฝากนะคะ เออสิ่งนี้ต้องเรียนรู้ค่ะเราต้องอยู่กับมันอีกหลายวันนะคะ
อืมอืม
กรณี เอ่อก็คือถ้าเกิดว่าอย่างไงแล้วเราก็ต้องป้องกันตัวค่ะ
อืม
ไปไหนมาไหนนะคะในสังคมจริงๆความเสี่ยงของเราเนี่ยมีทุกวัน
ครับครับ
นะคะ ทุกห้างร้าน ก็จะมีโอกาสที่เราจะสัมผัสผู้ป่วยได้นะคะเขาก็อาจจะยังไม่รู้ตัว
อืม
ยังต้องไปใช้ชีวิตประจำวันจับจ่ายซื้อของ
ครับ
นะคะอยู่ในที่สาธารณะเมื่อที่เราอยู่
อืม
นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องป้องกันตัวนะคะใส่หน้ากากอนามัย
อืม
ล้างมือให้ดีนะคะงดการ สังสรรค์ อ่า เอ่อปาร์ตี้ <laughs> นะคะกับ
อืมอืม
กับกับคนบุคคลทั้งหลายค่ะเพราะมันยิ่งเพิ่มโอกาสเพิ่มความเสี่ยงให้เรานะคะ
ครับ ครับ
อ่าก็ก็ต้องต้องระมัดระวังตัวค่ะจริงๆมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอเดี๋ยวนี้นะคะผ้ป่วยที่พบเนี่ย
อืมู
เป็น บางบ้านส่วนจะเจอจะเจอบ่อยมากที่เป็นกันทั้งบ้านเลยนะคะบางคนไม่เคยออกจากบ้านก็เป็น
โอ้ครับ อืม
เป็นเพราะว่ามันจะมีคนบางส่วน นะคะที่ พยา ที่ที่ที่บางในบ้านนึงก็จะมีคนที่อยู่บ้านอย่างเดียวแม้บางคนต้องออกไปทำงานข้างนอก
อืม
นะคะ
อืม
ก็ยังมีโอกาสที่จะนำเชื้อเข้ามานะคะให้กับคนที่บ้านได้นะคะ
ครับ ครับ อืมอืม
มีหลายมีบางบ้านเหมือนกันที่จะต้องสูญเสีย
อืม
คนที่เรารักไป
ครับ
ทั้งๆที่เขาไม่ได้ออกจากบ้านเลย
อืม
ก็มีนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองของเราสำคัญมากพฤติกรรมของเราค่ะ
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปในที่ชุมชนแน่นๆนะคะหน้ากากอนามัยใส่ให้ดี
อืม อืม
เจว่าใส่หนึ่งชั้นสองชั้นไม่สำคัญแต่ใส่ให้มันแน่น
อืมใช่ใช่ใช่
นะคะปิดทางปากทางจมูกให้สนิท
ครับ
นะคะ
ครับ
ล้างมือต้องฟอกสบู่
อืม
หรือเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
ครับ อืมได้ได้
ค่ะ
ให้กำลัง
อยากคุยเยอะๆค่ะแต่ว่าไม่รู้จะ
ไม่เป็นไรพี่จะ
<laughs> ยังไงค่ะ
ไม่ จากนี้ไปพอดูแล้วว่าตอนแรกๆพี่จะไม่ไม่ไม่รบกวนหมอเก๋เพราะว่ารู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าทำงานตลอดเวลาแต่หลังๆเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
รู้แล้วก็ว่าผ่อนคลายลงมาบ้างแต่มันมันก็ไม่ใช่ว่ามันมันเหนื่อยนะอย่างอย่างเหนื่อยแล้วแต่ว่าผ่อนคลายมาบ้างนี่ฟังเสียงก็รู้
ค่ะค่ะมันจะมี
เอ่อเสียงมันมานิ่งแล้วนะครับเอ็นดูแล้วเลย เอ่อที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ
ค่ะเสียงแห้ง
กับส่งกำลังใจไปให้ทางหมอเก๋ เอ่อหมอเอ แล้วก็หมอเปิ้ล
ค่ะ
แล้วก็น้องพันธุ์ด้วยเดี๋ยวไกลโกรธนะน้องพันธุ์ไม่ได้เดี๋ยวไกลโกรธเอา <laughs> ที่มาทุกคนนะครับให้กำลังใจครับรู้ว่าอายุแก่ๆก็แต่ว่าให้กำลังใจนะครับสู้ต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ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  ค่ะ ค่ะทุกคนค่ะ ทีมงานน่ารักค่ะเรา ค่ะทนได้ทุกวันนี้พอเรามีทีมงานที่ดีค่ะเราอยู่กัน
ครับ ครับ
ช่วยกันทุกคนเต็มที่ค่ะมีพลัง
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับให้ให้กำลังใจมาครับสู้ต่อไปครับครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นุ้ยค่ะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ทั่วเรื่องเจ้าฟ้า ผลิตภัณฑ์ ภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านของชาวภูเก็ตมาเป็นเวลายาวนานกับถั่วเหลืองเจ้าฟ้า ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงแต่ตอนนี้ผลิตเป็น พร้อมดื่มบรรจุขวดพร้อมดื่มไม่มีสารกันบูด เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพกับถั่วเหลืองเจ้าฟ้าบริหารงานโดยคุณนิตการกีรติจริจริยาโสพล หรือว่าที่ผูหรือว่าอดีตซอทอผูนะครับ แล้วก็โรงเรียนอนุบาลกนกขวัญครับโรงเรียนอนุบาลซ่อนสร้างภาษาโรงเรียนอนุบาลที่ เสริมสร้างทักษะความคิดให้กับบุตรหลานทันตั้งแต่ระดับอนุบาลเพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่ระดับประถมมัธยมกันต่อไป โรงเรียนนี้เขา นอกเหนือจากการสอน วิชาการให้ความคิดบ่มเพาะเป็นบ่าวรอบให้กับลูกหลานของท่านด้วยได้เดียวนะครับก็ยังเป็น โรงเรียนที่สอนวิชาความรับผิดชอบ ซึ่งแทบจะพูดได้ว่าไม่มีที่ไหนสอนครับ สุดยอดจริงๆแล้วก็ยังเปิดเป็นเนอร์เซอรี่ด้วยสำหรับท่านที่มีบุตรหลาน ที่เล็กกว่าระดับอนุบาลนะครับ บริหารงานโดยคุณกนกศิริประชุมพันธ์หรือว่า ครูขวัญหรือว่าอดีตซอทอขวัญนะครับ บีโซโลบาบีโซโลบา ร้านกาแฟของ คนท้องถิ่น ร้านกาแฟของลูกหลานชาวภูเก็ตปุนเตแท้ๆกาแฟเข้มข้นกาแฟระดับอินเตอร์แต่ราคาแบบชาวบ้านกับบีโซโลบาอยู่ที่ถนนรัชดาตรงข้ามกับโรงแรมท่าวอนเก่าวันนี้นึกถึงการดื่มกาแฟดื่มชานึกถึงบีโซโลบาไม่ผิดหวังครับ บริหารงานโดยคุณวรุณ